สวัสดีค่ะ ดิฉันศิวพร รังสียานนท์ รองโฆษกสกพ.ขอรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของประเทศไทยประจำวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ค่ะ ในภาพรวมพบว่าสถานการณ์คุณภาพอากาศอยู่ในระดับดี ปริมาณมลพิษทางอากาศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ มีเพียงบางพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังการเพิ่มสูงขึ้นของฝุ่นละออง PM 2.5 โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พื้นที่แรกนะคะ พื้นที่ภาคเหนือ พบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 10-46 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ ในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีลมแรง ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันจะน้อยลงค่ะ แต่ว่าวันนี้เราตรวจพบจุดความร้อนสะสมในจังหวัดพะเยา น่าน และเชียงราย จึงควรเฝ้าระวังสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่ที่อาจจะสูงขึ้นได้อีกในวัน2วันข้างหน้านี้ค่ะ สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 23-59 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยในช่วงเช้าวันนี้เราพบ PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานเล็กน้อย ในพื้นที่ตำบลมหาชัย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครค่ะ สำหรับการคาดการณ์ในวันพรุ่งนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2563 PM 2.5 มีแนวโน้มลดลง คุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่อาจจะพบ PM 2.5 สูงขึ้นในกลุ่มกรุงเทพกลาง ใต้ และตะวันออกบางพื้นที่ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ และสภาพอุตุนิยมวิทยาที่ไม่เอื้อให้ฝุ่นกระจายตัว ส่วนวันที่ 11-12 ธันวาคม PM 2.5 มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นช่วงวันหยุดยาวตามมติคณะรัฐมนตรี ทำให้การจราจรในพื้นที่เบาบาง ส่งผลให้ PM 2.5 ลดลงไปด้วยค่ะ พื้นที่ภาคกลางและตะวันตก พบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 16-37 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่เช่นกันค่ะ พื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่เช่นกัน โดยพบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 19-28 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศดีมาก พบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 23-51 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ แต่ควรเฝ้าระวังเป็นพิเศษในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ซึ่งในช่วงนี้เราตรวจพบจุดความร้อนสะสมนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้น พื้นที่ภาคใต้อากาศดีมาก พบค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 7-34 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ค่ะ ในช่วง 2-3 วันนี้ปริมาณ PM 2.5 ในหลายพื้นที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามในบางพื้นที่คุณภาพอากาศอาจจะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ดิฉันจึงขอฝากคำแนะนำสำหรับท่านที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ขอให้ท่านเฝ้าระวังสุขภาพ ลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือสวมใส่หน้ากากอนามัย และถ้ามีอาการทางสุขภาพก็ขอให้ปรึกษาแพทย์นะคะ พี่น้องประชาชนสามารถเลือกดูข้อมูลผลการตรวจวัดในรูปแบบค่าเฉลี่ยรายชั่วโมงและค่าเฉลี่ยราย 24 ชั่วโมงจากเว็บไซต์ airforthai.pcd.go.th และ bangkokairquality.com ค่ะหรือทางแอปพลิเคชัน Air for Thai และ Air BKK ในสมาร์ทโฟนค่ะและท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์อากาศผ่านทาง Facebook Fanpage ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศสกพ.ค่ะสุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากทุกท่านว่าลดฝุ่นควันช่วยกันแก้แค่ไม่เผาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ